สวัสดีครับ ตอนค่ำๆที่อู่โอมาริวันดีเซลนะครับ วันนี้เจอปัญหาอีกหนึ่งปัญหานะครับ คันนี้รับมาจากอีกร้านหนึ่งลากมาให้ทำระบบไฟ ตอนนี้เครื่องติดปกติแล้วนะครับ แต่ว่าปัญหาที่เจออีกหนึ่งปัญหานะครับ <coughs> คือร้านที่ส่งงานต่อมาบอกว่ารถคันนี้ชนมานะครับ แต่ทำหน้าใหม่มาแล้ว แล้วเขาบอกว่าเขายกเครื่องยกเกียร์ลงมาประกอบใหม่นะครับ เพราะว่าฝาหน้าแตก ให้ทำแค่ระบบไฟจบ ตาติดได้แต่ที่เหลือจะเก็บเอง แต่เรื่องเครื่องไม่ต้องเป็นห่วง เพราะว่าเขาบอกว่าเขาประกอบเองกับมือนะครับ ปัญหาที่เจอ ดูกันครับ เติมน้ำไป ถังเนี้ยสองถัง แม่งยังไม่เต็มเลย มาเช็คอีกทีนะครับ ดูน้ำมันเครื่อง เพิ่มมาอีกกิโลหนึ่งนะครับ บอกว่าเปลี่ยนฝาหน้าใหม่ทำใหม่ จบหมดทุกอย่าง เอาเพื่อนๆดูนะครับ ให้ดูเลย เห็นอะไรไหมครับ ฝาหน้าเก่า แล้วฝาแตกด้วย ปัญหาคือลูกค้าบอกว่า เครื่องดีแล้ว โอเค เครื่องดีแล้ว แต่ผมจะยังไม่ส่งงานนะครับ ผมจะให้ลูกค้ามาดูเองว่าที่เขาบอกว่าเขาประกอบเองกับมือเครื่องดีแล้วนะครับ มาดูเอา แก้ให้แล้ว มีงานต่อแก้เอง จบครับ ช่างปาล์ม
ไอ้ห่าแล้วบอกว่าทำกับมือ ไอ้ห่าแล้วบอกว่าทำกับมือไหนได้ เก่งกว่ากูอีกนะครับ
ไม่ได้บูลลี่นะครับ เพราะไม่ได้บอกชื่อร้านนะครับ
เจ้าแก้เป็ดอยู่ไหนครับ
โอเค วันนี้ผมขอจบ คลิปเพียงแค่นี้นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาอัปเดตใหม่ว่าลูกค้าจะว่ายังไง เครื่องที่เขาบอกว่าดีนักดีหนา
พูดอ่ะ
นะครับ เจอมาเยอะแบบนี้นะครับ
ตั้งวงดีแท้ อ่านี่นะ ตั้งรู้รู้
แต่ไม่เป็นไรครับ ลูกค้าคือพระเจ้า บอกให้ทำอะไรผมทำให้หมดครับ
ก้อนน่ะ จมปวดหัว
โอเค สวัสดีครับ